FC แห่โฟกัสค่ะพี่น้องรูปด้านหลังน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าสำหรับรูปรูปนี้ทำเอา FC แฟนคลับหลายคนขนลุกไปตามๆกันค่ะพี่น้อง อะไรจะบังเอิญขนาดนี้แล้วก็เชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านบอสโจยมนิลนะคะเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์เมื่อ 10 นาทีที่ผ่านมานี่เองนะคะเพิ่นกะบอกว่า ปู่การว่าหลานสาวทั้งสามสุดปังยกโป้ให้เลยนะคะสายเลือดนักสู้ 10 ตุลานี้ถล่มแชร์ถล่มคอมเมนต์ไปพร้อมๆกันพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านบอสโจเพิ่นได้มีการลงรูปพี่น้อง ลงรูปน้องอุ๋งอิ๋ง น้องลำเพลิน น้องลำแพลนนะคะถ่ายรูปนำกันแล้วกะมีรูปของปู่การพี่น้อง มีรูปของปู่การที่เหมือนแบบเป็นรูปยกโป้พี่น้องเหมือนแบบเป็นรูปยกโป้แล้วหลายๆคนพากันว่าอะไรจะบังเอิญขนาดนี้นะคะ วินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องลำเพลิน น้องลำแพลนได้มีการถ่ายรูปนำกันพี่น้อง แล้วภาพด้านหลังกับบังเอิญขึ้นเป็นรูปของทางด้านรูปปู่การนะคะ เหมือนกำลังแบบมองหลานสาวทั้งสามคนแล้วก็ยกนิ้วโป้ขึ้นประมาณแบบว่าสุดยอดมากๆ ประมาณแบบเห็นแล้วล่ะค่ะว่า นี่แหละอนาคตจะได้เป็นผู้บริหารคนต่อไปรุ่นต่อไปจังซี่ไหมคะพี่น้องได้เห็นหลานสาวทั้งสามคนได้อยู่นำกัน ทางด้านปู่เพิ่นนะคะ ปู่การกับรู้สึกปลื้มนะคะเชื่อว่าปู่การนะคะก็จะดูนะคะคอยเบิงทางหลานสาวนะคะคอยเบิงบอสโจคอยเบิงแยงลูกหลานอยู่เทิงฟ้าพุ่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เป็นจั่งใดแน่กับรูปรูปนี้ FC แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจั่งใดแน่ก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้นะคะ บอกเลยนะคะว่าภาพภาพนี้ FC แฟนคลับหลายคนให้ความสนใจกันอย่างมากค่ะพี่น้องนะคะ บางคนบอกว่าข้อยสิบันทึกรูปนี้ไว้พุ่นละ อยากสิแบบเก็บไว้เบิ่งพันนะพี่น้องเป็นรูปภาพที่เอิ้นว่าเราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เหมือนแบบหลานสาวทั้ง3คนได้ถ่ายรูปกับคุณปู่เลยนะคะ หลายคนก็พากันคอมเมนต์กันรัวๆค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคอมเมนต์นะคะว่าหลายๆคนมีความคิดเห็นมาจั่งใดแน่หลังจากที่ได้เห็นรูปรูปนี้นะคะนี่ผู้นี้บอกว่าจังหวะพอดีมากๆเลยแม่นค่ะพี่น้องจังหวะนี้จังหวะดีนะคะแล้วจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นนะคะที่อยู่ดีๆนะคะจะขึ้นรูปของปู่การนะคะเป็นรูปยกโป้ซัมเดพี่น้องเป็นรูปยกโป้แล้วก็เหมือนกำลังมองดูหลานสาวทั้ง3คน แล้วก็เชื่อว่าในตอนนี้เพิ่นก็คือสิเบิ่งหลานสาวทั้ง3คนแล้วก็เบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่เทิงฟ้านะคะแบบปลื้มใจนั่นล่ะค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางด้านบอสโจนะคะในตอนนี้เอิ้นว่า ประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้พี่น้องนะคะ ในการบริหารจัดการของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่าก้าวกระโดดมากๆ ตอนนี้หลายๆคนพากันเอิ้นว่าเป็นสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ อย่างที่บอสโจเพิ่นได้เฮ็ดไว้นะคะ เพิ่นบอกว่าสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์พะนะพี่น้อง แล้วกะแม่นอีหลีค่ะพี่น้อง แม่นอีหลีคือจั่งที่บอสโจเพิ่นได้เว้าไว้นะคะ บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของฉากแสงสีเสียงในฤดูกาลนี้สุดยอดมากๆ เฮ็ดถึงขนาดนะคะ ผู้บริหารอย่างบอสโจ ยมนินทร์ หลายๆคนมองว่าเป็นผู้บริหารสมองเพชรเนาะพี่น้องเนาะ คิดสิ่งไหนก็ลงมือทำทันทีนะคะ สุดยอดเก่งอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็บอกได้เลยนะคะว่ารูปที่ทางด้านปู่การนะคะ ได้มีการมองเบิ่งหลานสาวทั้งสามคนพี่น้อง เพิ่นก็สิมองว่านี่ล่ะนะคะ หลานสาวทั้งสามคนเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แบบเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นมากๆ แล้วก็สิเป็นรุ่นต่อไปนะคะ พี่น้องที่สิได้แบบบริหารจัดการนะคะ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ต่อจากรุ่นบอสโจนะคะ ก็มารอเบิ่งกันนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องกะสิพารุ่นน้องนี่แหละค่ะพี่น้องบริหารจัดการ เฮากะมารอเบิ่งกันนะคะว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ บอกเลยนะคะว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลังจากที่ได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ เปลี่ยนไปแบบก้าวกระโดดมากๆ หลายท่านหลายคนเชื่อว่าต้องพากันงึดอยู่ค่ะพี่น้อง ว่าเด็กน้อยคนนี้นี่ มีอิหยัง ต้องมีอิหยังบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะ จั่งเฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปลี่ยนไปหลายขนาดนี้พี่น้อง เปลี่ยนไปแบบก้าวกระโดดมากๆ จากที่ว่าคิวการคิวงานมีน้อยๆพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นี่พุ้นละ ข้ามไปฮอดปี 69 ปี 70 แล้วละในตอนนี้นะคะ แล้วสำหรับในเรื่องของราคานะคะ ของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้นี่ว่ากันว่าราคานี่อัพขึ้นแล้วเด้ค่ะพี่น้อง การที่หมอลำได้มีการอัพราคาขึ้น นั่นแสดงถึงว่ามีคนมาเบิ่งหลาย มีคนให้ความสนใจหลาย พี่น้องนะคะ ก็เลยได้มีการอัพราคาขึ้น เป็นจั่งใดแน่บัดทีนี้นะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือว่าเข้ามาเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างจริงๆ เฮ็ดให้หลายๆคนศิลปินหลากหลายท่านหลากหลายคนได้มีคิวการคิวงานทำการแสดงหลายมื้อขึ้นนะคะ จากปกติที่แบบว่าก็มีอยู่นะคะพี่น้อง ก็มีอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้หลายส่ำซุมื้อนี้นะคะ คือว่าอุ๋งอิ๋งนี่เข้ามาพลิกนะคะ เข้ามาพลิก เข้ามาเหมือนแบบหลายๆคนคิดว่า เนาะน้องนี่แบบต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ หลายคนก็คือสิคิดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สำหรับความฮอตความปังของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นับมื้อนี้แฮ่งเพิ่มขึ้นเด้ FC แฟนคลับนับมื้อก็แฮ่งเพิ่มขึ้นคือกัน แล้วการันตีได้อีกนะคะว่า อุ๋งอิ๋งน้องสิดังแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นตาหงึดอยู่ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าสำหรับคนคนหนึ่งนี่ การที่ว่าสิดังได้นี่ค่ะ ต้องแบบประมาณ 2-3 เดือนพี่น้อง ประมาณ 2-3 เดือนนี่ ความฮอตความปังนี่ก็คือสิลดลงแล้ว คือว่าคนเซาเห่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สุดยอดมากๆ นะคะ ในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นปีที่เข้าปีที่ 3 นะคะ เข้าปีที่ 3 ของอุ๋งอิ๋งแล้ว กระแสความฮอตความปังของอุ๋งอิ๋งนับวันยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็มีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นกับน้องหลายนะคะ อย่างเรื่องนี้คือกันนะคะ ได้เห็นนะคะ ทางปู่เพิ่นเหมือนได้แบบเป็นการถ่ายรูปคู่กับหลานสาวทั้งสามคนเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ถือว่าน่ารักมากๆ นะคะ แล้วก็เชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนพี่น้องที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ อยู่ดีๆ ก็ได้เข้ามาเป็นลูกสาวของบอสโจอีกผู้หนึ่งนะคะ แล้วก็เข้ามาเฮ็ดให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปลี่ยนไปคักขนาดนี้ เชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ทางด้านปู่นะคะ ปู่การนี่ก็คือสิแบบภูมิใจนะคะ ในโตหลานสาวผู้นี้บักคักเลยวันเถาะนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผลงานเพลงนะคะ สายเลือดนักสู้ที่จะถูกปล่อยออกมาในเร็วๆ นี้พี่น้อง วันที่ 10 ตุลาคมนะคะ ก็อย่าจะลืมนะคะ เตรียมรอได้เลย รอถล่มแชร์ รอถล่มคอมเมนต์ ปั่นวิวซอยกันพี่น้องนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านบอสโจนะคะ ก็ถึงกับบ่ทนได้มีการออกมาโพสต์รูปหลานสาวกับรูปปู่นะคะ แล้วก็โพสต์นะคะว่าปู่การว่าหลานสาวทั้งสามนี่สุดปังยกโป้ให้เลยนะคะ แล้วก็อย่าจะลืมสำหรับผลงานเพลงสายเลือดนักสู้ 10 ตุลาคมนี้ค่ะพี่น้องนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็เข้ามาสวัสดีค่ะ